เหี้ย
ผมโทรฮัลโหลครับบอส
วอลเลขวอลเลขอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ให้บอสบอสมามาโรงพยาบาลได้ไหมป้าจะคุยด้วย
ตะกี้นี่กูไปก็ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอโดนตีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มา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 จอดมาจอดเลยในโรงพยาบาลอ่ะ
โอเคได้ เฮ้ยอาบน้ำโรงพยาบาลเออเฮีย safe zone ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโรงพยาบาลมึงเลยแล้วกันไอ้เฮียมาดิ แน่แน่ขับสวนขับสวนนั่นแน่ ขับสวนไอสัตว์ขับสวนขับสวนไอ้เหี้ยจมูกไว้นะพวกมึงเนี่ย ไหนกันวะ ไหนล่ะไหนล่ะ
เอาตรงๆอ่ะคือคือนอนไม่หลับ
ลุงสวัสดีครับ
ทำไมอ่ะ
บ๊อบมันเรียกมาคุยอะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างในอ่ะ ไอ้ชาร์กเอ้ยไอ้แจ็ค ไอ้ชาร์กคิดถึง มาแล้ว
โอ้ นี่ชักก็นี่ชักก็นี่เว้ย
ทำอะไรกันเบาๆนะเว้ยในโรงพยาบาลไอ้เหี้ยท้องมาทำไงไอ้สัตว์
คือตอนเนี้ย กูอยากให้มึงถอนไปก่อนเว้ย เพราะว่า สิ่งที่มึงเสียตอนเนี้ยมันไม่คุ้มกับสิ่งที่ที่มึงควรจะเสียมึงเอาไปเสียกับพวกโคอีดีกว่า
เราจะไม่เจ็บด้วยกันแล้วเหรอ
ยังไง เราไปเจ็บอย่างอื่นดีกว่าวะอย่างนี้มันไร้สาระเกินว่ะ
แล้ว เจ เค สู้ต่อไหม
อาจจะยื้อไว้สักแป๊บหนึ่ง ไม่น่าไม่น่าเกินอาทิตย์หนึ่งไม่น่าเกินอาทิตย์เดียวอะเพราะว่า
เดินผ่านวันเวลา
ที่ให้ออกไปก่อนนะเพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่ มีเหตุผลให้ไปของมันจบอยู่ ถ้าออกไปพร้อมกันอ่ะมันจะโดนเรียกเยอะเว้ย
โคตรอินนะครับ
เออเหี้ยอินนะมันจะแต่งงานกันแล้วไอ้เหี้ย
จัดอะ
จากนี้แบบ
แล้วเราใส่สูทสีอะไรเดีย
ก็ไปบอกเหตุผลที่จะให้ไปบอกเขาคือแบบบอกว่าแพ้ เจ เค มาแล้ว เจเคเรียก
สูทสีอะไรเดียตอนแต่งงานอ่ะ
ให้มาร่วมตีด้วยก็เลยต้องต้องจำใจมาอะไรเงี้ย
เอาเป็นสีขาวไหมครับผมว่า
เออสีขาวได้อยู่
ไหนๆก็ใส่ทั้งคู่แล้วใช่ เหมือนป้ากับม้าผมเลยอะ
ได้ไม่โดนเรียก เยอะมาก
แล้วใครจะลุกใครจะรับอ่ะ
ผมว่ายังไงก็โดนเรียกเท่าเดิมแหละ
ไม่รู้เลยครับอันนี้
มึงว่ามึงว่าใคร
ลองดู
จะสลับกัน
แต่ว่าเราจะไม่ไปพร้อมกันไงที่ให้ออกไปก่อนเพราะว่าไปแก๊งเดียวก่อนเลย
ตอบกัน
จะได้ค่อยๆแบบ มันน่าจะไม่เรียกเยอะแล้วมันน่าจะให้เวลาตั้งตัวอยู่อะถ้าแก๊งอื่นจะมาทิ่มอะ ส่วนที่ที่เราจะไปต่อก็คือ เราน่าจะไปไล่เก็บพวกนั้นต่อ ผมจะเริ่มจากแก๊งใหญ่ไป ไปแก๊งเล็กส่วนชักก็เริ่มจากที่ ที่ตัวเองหมั่นไส้ก่อนก็ได้ ก็เหมือนแบบ เราจะมาเจอกันตรงกลางอีกครั้งหนึ่งไง
ได้ครับ
โอเค ถ้าถ้ามันถ้ามันเสนออะไรมาบอกด้วยนะผมจะได้รู้ว่าถ้ามันเรียกพวกผมแบบ เยอะกว่าหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าใครเป็นคนเรียกอะ แก๊งไหนเป็นคนเรียกแบบให้แพงๆอะไรเงี้ยบอกด้วย หลังจากนี้ก็พักฟาร์มก็ถ้าจบไปแล้วก็พักฟาร์มแล้วก็ไล่เก็บเอา เอาวันไหนก็ไปเล่นเลยไปเอาแม่งต่อ
ได้ครับฝากด้วยครับที่เหลือ
อืม
ไม่เหลือเฮียอะไรแล้วพวกกูเนี่ย
ยินดี
อ๋อไอ้พูดกับเราไปพูดกันนะชักไอ้เหี้ย กำลังใจไงไอ้เหี้ย
ไม่มี ตังค์ก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
นั่นแหละเอาไปฟาร์มเลยเพราะว่า
เออ
ถ้าอยู่เงี้ยไม่ไม่มันมันภาพเหมือนเดิมไม่ถ้าอยู่เงี้ยทุกวันเหมือนเดิมภาพเหมือนเดิมทุกวัน
ใช่ใช่มันไม่น่าไหวอ่ะ
เราจะไม่มีเวลาฟาร์มเราไม่เราถอดสูตรไม่ได้ด้วยไง
พวกมึงมัน พวกมึงเสียฟรีเกินไปไหมมันในนี่
มันหูตาไวชิบหาย
ใช่อย่างคือบัตรบัตร
มันเสียเยอะไปเว้ย
บัตร Lucky มันน้อยกว่าพวกผมไงผมก็เลยแบบยังยื้อได้อยู่นิดนึง
เออจริงๆมึงควรแบบมันมันเล่นกับคนอื่นได้ด้วยอ่ะเข้าใจปะไม่ใช่แบบหมดแบบ
ใช่อยากให้เอาไปเสียกับพวกหนึ่งหนึ่งมากกว่าเว้ย
เล่นไม่ได้เลยอ่ะ
เอาอยากให้เอาไปเสียกับพวกที่อยากเสียมากกว่า
อันนี้เข้าใจแต่ว่าบางทีมันอ่ะแต่แบบมันเสียแล้วมันมันเอาคืนไม่ได้เราเราก็เอาคืนเขาไม่ได้อ่ะ
มันโดนหนักอ่ะ เข้า
เป็นเป็นเราโดนไงเราได้เราแค่ได้กระทืบเว้ย
เข้ามาก็โดนอุ้ม
เราแค่ได้กระทืบเอาง่าย
อืม
ออกไปก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเจอกันนะครับ
ๆได้ครับ
ขอบคุณครับ
ไร
ครับแจ็ค